งานไงงานก็ร้อง ป้ายังใจจะร้องแม่เลยร้อง
นี่เขายังไม่บอกว่าอยู่วัดอะไรมั้ง
ยังนี่ลงสื่อพิมพ์ก็ไม่เห็นบอกเลย
ลงแล้วลงแล้ว
วัดอะไร
ไปแล้ว
มาก็รักพี่รักน้องตัว
ออกบ่อยแล้ววิดีโอ
ก็ยังไม่ว่างนะยังไม่ว่าง ปลูกให้ใหม่ ตัวเข้ามาก็พอตรงนี้
วัดเรา
ไหลไหลนักร้องก็เยอะนะ
เออ
สอนคีรีก็ใช่
ก็
สองหลังเลยนะสองหลังก็ยาก
กันเป็นญาติกันมาตั้งแต่เด็กเลยว่า เรา
เอาละเอียดงั้นเลยเหรอ
อันนี้บอกเป็นคนดีที่สุดของประเทศนั่นแหละผมชอบที่เขาที่เขาขึ้นเวทีแล้วเขาพูดดี
แกพูดเงี้ยแกมากลัวแล้วเฉย
หลังว่า
ตอนนี้ติดโควิด
เกิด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 มาก็เจอกันเล่นกันตั้งแต่เล็กเลย
ก็เกิดมาก็อะไรเล็กคนนี้มันเป็น
วัดดู
ไม่ใช่ไม่ใช่วัดประดู มันเป็นวัดอะไร
แถวแถววัดไอ้ยัง
สามร้อยสี่ร้อยคนก็ไป
ผมไป ผมจะไปกันบ่อยแต่ว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวว่าผมจะไม่ไม่ได้เดินไปถ่าย
คนมันมาสมุทรสงครามเยอะเหมือนกันนะ และไอ้ที่เล่นตลกก็อยู่แถววัดเนี่ย เขาไป
ไปมาหลายที่แล้วเนี่ย
ได้ไงเกมชายยังอายเขาแคกอีกเลย
อืม เป็นโรคนี่ไงโรคหอบไง
นี่จมน้ำไม่ยังไง
ลงไปเล่นน้ำ แล้วเหมือนว่า พอต
ไม่อยู่ก็เลยล้านหม้อเลย
รอบแล้วนอนโรงพยาบาลต้อง อาทิตย์ฝ่า อืม บุหรี่ก็ไม่สูบนะ ผมเหล้าบุหรี่ผมไม่กิน ไม่มีไม่เห็น
ก็เกิดที่นี่เป็นเป็น เป็นพี่น้องกันแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นอะไรกันเนี่ยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยพอเข้าวงการเนี่ยแบบคือ พ่อแม่ยายแล้วเขาเอา ตัวเนี่ยไปเลี้ยงที่กรุงเทพก็เลยไปเข้าโรงเรียนที่กรุงเทพแล้วก็มาเป็นในที่ว่าเนี่ยเป็นดาราอะไรเงี้ยก็หาแต่บ้านเนี่ยคือเขามาประจำมาเที่ยวมาหาญาติญาติเงี้ยแกเป็นคนดีตัวเป็นคนดีมากๆแต่ก็ไม่รู้ว่ามาเนี่ยจบชีวิตตัวที่เป็นโรคร้ายเนี่ย
รู้ตกใจ
ก็ตกใจ รู้เมื่อคืนนี้ตกใจว่าเออไม่น่าอายุสั้นเลยเว้ย
แล้วเวลาเวลาที่ตัวกลับมาเยี่ยมเยียนเนี่ยเขาเป็นไงเขาเป็นเขา
ดีสนุกเฮฮาไม่มีอะไรนะพูดตลกเฮฮากันอย่างเงี้ยไม่มีอะไร เป็นคนที่นิสัยดีมากไม่รักพี่รักน้องไม่เคยลืมญาติมาอะไรก็เออจำกันได้ก็ยอล้อเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย พอตายก็นึกถึงใจหายก็ตกใจ เป็นคนดีเป็นคนที่ เออเสือเผื่อแผ่อย่างเงี้ย รักพี่รักน้องใจดีต่อญาติทุกคนเนี่ย
มาเยี่ยมบ่อยไหมครับ
ก็มามาบ่อยถ้าเกิดไม่มีธุระอะไรเงี้ยก็มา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 บ่อย
ล่าสุดมาเมื่อไหร่ หลัง
มาเมื่อมันก็นานแล้วนะจำไม่ค่อยได้นะ แต่มาตอนที่ยายเขาเสียนะแม่เขาเสียก็มานี่เอง
ก็มา
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ